ปิดท้ายกันด้วยซีรีส์ Love Sick รักวุ่นวัยรุ่นแสบของผู้กำกับไฟแรงแอนดี้ราชิตกุศลคูณสิริที่เคยฝากผลงานไว้กับหนังเรื่อง Virgin แอม ไอ รักแรกกระแทกจิ้น ซึ่งได้ฤกษ์ดีเปิดกล้องบวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เป็นการดัดแปลงจากนิยายออนไลน์ชื่อดัง ถ่ายทอดประเด็นรักในวัยรุ่น และเรื่องวุ่นๆในครอบครัวนำแสดงโดยทัพนักแสดงหน้าใหม่ยกเซตก่อนจะย้ำให้ฟังชัดๆว่าไม่มีการลอกเลียนแบบหรือว่าก๊อปปี้เนื้อหาจากซีรีส์วัยรุ่นเรื่องไหนแน่นอนค่ะ
ความต่างนี้มันจะเป็นเขาเรียกอะไรอะฮะความมันจะเป็นเรื่องของเอ่อเหตุการณ์ในชีวิตของวัยรุ่นอ่าเหล่านั้นที่เรามันอาจจะเป็นประเด็นเดียวกัน แต่เรานำเสนอมุมมองในอีกมุมมองหนึ่งว่ามันอาจจะเป็นมุมมองที่วัยรุ่นมองกันเองไม่ใช่ผู้ใหญ่มองวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่มันถูกนำเสนอออกมามันก็จะค่อนข้างค่อนค่อนข้างเป็นเป็นเป็นเรื่องที่เอ่อจริงจัง
สำหรับซีรีส์ Love Sick รักวุ่นวัยรุ่นแสบ จะลงจอให้แฟนๆ ได้ฟินจนนอนจิกหมอน ในเดือนกรกฎาคมนี้ ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะโมเดิร์นไนน์ทีวีของเรานี่แหละค่ะ